ทั้งๆที่ไดโนเสาร์นั้นสูญพันธุ์ไปหมดแล้วเมื่อหลายร้อยปีก่อน แต่ทำไมเขาคนนี้ไปถ่ายไดโนเสาร์มาจากที่ไหนกัน อากาศที่หนาวเย็นจัดจนทำให้น้ำสามารถเป็นน้ำแข็งอย่างง่ายดาย แต่ว่าทำไมน้ำแข็งตรงนี้มันถึงสามารถแข็งลอยกลางอากาศได้ นี่มันคือปลาหรือว่าปูกันแน่ มันมีรูปร่างเหมือนปลา แต่ว่ามีครีบเหมือนกับปู ไม่แน่ใจว่าเรียกครีบหรือว่ากล้ามกันแน่ หรือว่าจะเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่ ดูเผินๆก็เหมือนว่าน้ำมันแข็งใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราลองเอานิ้วไปสัมผัสดูน้ำมันไหลอยู่นะครับ ทำไมน้ำมันถึงไหลนิ่งขนาดนี้ คลิปจากกล้องวงจรปิดได้มีใครบางคนทำท่าทางแปลกๆ จู่ๆ ก็คลานมาแล้วก็มาตะคุยรูปภาพที่ติดอยู่ตรงกำแพง เสร็จแล้วก็เดินแปลกๆ แต่เมื่อเราลองซูมไปดูใกล้ๆ เขาคนนี้ดูไม่เหมือนเป็นคนเลย ดูเหมือนเป็นปีศาจซะมากกว่า ให้สังเกตสุสานหลุมนี้นะครับ จู่ๆ ก็ได้มีควันขาวๆ ลอยออกมาจากหลุมศพตรงนี้ แล้วก็กำลังลอยไปที่ไหนสักแห่ง นี่คือภาพถ่ายของจริงจากนาซาที่เชื่อกันว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่ดาวอังคาร เพราะว่าตรงนี้มันดูคล้ายกับประตูทางเข้าอะไรอย่างนั้นเลย หรือว่าจริงๆ แล้วดาวอังคารจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ นักมายากลคนนี้นะครับผมได้ทำการเอาผ้าไปคลุมไว้ตรงเก้าอี้ พอเสร็จแล้วก็ได้มีผู้หญิงคนนี้โผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วทีนี้เราลองไปดูเบื้องหลังกัน ปรากฏว่าก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าผู้หญิงคนนี้โผล่ออกมาจากไหนกันแน่ หรือจริงๆ แล้วนี่ไม่ใช่มายากล แต่เขามีพลังวิเศษจริงๆ รูปของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง แต่ถ้าเราสังเกตตรงด้านหลัง มีตัวอะไรก็ไม่รู้ ใส่สูทสีดำไม่มีใบหน้าคล้ายกับ Slender Man แล้วมันก็กำลังมองมาทางนี้ ม้าตัวนี้น่ารักดีใช่ไหมครับ จนทำให้คุณผู้ชมอาจจะอยากไปขี่มันเลยก็ได้ แต่ช้าก่อน เพราะจริงๆ มันไม่ใช่ม้านะครับ มันคือหุ่นยนต์ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้บ้างไหม ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผม ไปแล้ว